สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถ พ่อแก่ข้าวพี่น้องพ่อขับรถยนต์แก่ข้าว ผัว ผัวขับรถอัน รถเกี่ยว ส่วนข้อยก็ขับรถไถ อยากขับรถแก่ข้าวอยู่แต่ขับบ่เป็น ขับรถยนต์เป็น ขับรถยนต์บ่เป็น แต่ขับรถไถเป็น คอนเทนต์บ่มี มีแต่ชีวิตจริงพี่น้อง ให้เพิ่นไปก่อนก่อน เพิ่นสิ เพิ่นสิลงไปล้างล้ออยู่นี่ ให้รถอันนั้นไปก่อน ให้มอไซค์ข้างหลังไปก่อน เพราะว่าเราจะเอารถไปขึ้นตรงนี้ เพราะว่าเราสิเอารถไปขึ้นบ่อนนี้นะคะพี่น้อง เพิ่นสิลงไปล้างแท็กเพิ่น เพิ่นสิลงไปล้างแท็ก เราก็เลยต้องท่าอยู่นี่ มื้ออื่นก็มาเกี่ยวทุ่งนี้นะคะนี่ เกี่ยวทุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้ก็มาเกี่ยว มาเกี่ยวทุ่งนี้พี่น้อง เพิ่นไปล้างแท็ก ก็เลยขับมาท่า คอนเทนต์ไม่มีเด้พี่น้องเอ้ย ใส่แต่ชีวิตจริง โอ้โห แล้วก็ขับพ่วงซะด้วย ไป ถ้าจะไปจอดรอตรงนั้นมันเป็นทางแคบนะคะ เวลารถผ่านมามันจะหลีกกันบ่ได้ ก็เลยถ่าตรงนี้นะพี่น้อง ถ่ามันไปล้างแท็ก ล้างอันรถ แท็กมันมีแต่ขี้ตมดินเป็นดินเหนียว มีหยังต้องเป็นอันนั้นเพิ่นว่าข้อยก็เป็นแต่รถไถนี่ละ รถเกี่ยวก็กำลังหัดพี่น้อง รถเกี่ยวกำลังหัด เขาบอกว่าโอ้ เป็นจอกเป็นเจ้แล้วเนาะเจ้า โอ้ยเจ้หยังเจ้ทำทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย เจ้เงินบ่มี <laughs> เงินบ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าทำไมไม่เอาลูก คือบ่เอาลูกน้องเนี่ย เอาแต่แฮงผู้เจ้าขาว ตายก่อนเงินเด้ ยอมพี่น้อง ตายในหน้าที่นี่ยอม ยอมตายนะ บางคน เห็นลูกเขาอันปสามปสี่ขับรถทงรถไถเนาะ โอ้สร้างบ่ย้านลูกเจ็บจังซั่นจังซี้ โหพี่น้องเพิ่นไปอันล้างแท็กเพิ่น สร้างบ่ย้านลูกเจ็บเนาะ ตายมาบ่คุ้มเด้ เขาฝึก ฝึกเนาะเด็กลูกเนาะ เนาะพี่น้อง ฝึกลูก ถ้าเราบ่ให้จับเลยเขาก็สิบ่เป็น คันเฮาให้จับกะ เขาก็สิเป็นเนาะ คือข่อยนี่คือกันนี่ นพรถไถมันบอกว่าเอาไปเลย <laughs> ขับเลยบ่เป็นหยัง ข่อยก็ก็ข่อยจักเปลี่ยนเด้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ แต่คันรถยนต์น่ะเพิ่นก็บอกขับเลยข่อยก็หัดข่อยก็ขับเทื่อนึงแล้ว ก็ให้ขับให้หัดอยู่นำสวนยางเนาะคนบ่เคยจับจักเทื่อแหม คนคนบ่เคยจับจักเทื่อให้ข่อยหัดอยู่นำสวนยางก็ตายแล้ว เกือบตำกกยาง <laughs> ก็เลยเซาเลยพี่น้อง รถไถใครแหน่จักหน่อยเด้ ย้านแต่กกยางมุนเข้ามาขับในสวนยางก็ได้ ล้างแท็กพี่น้องเอ้ย มีแต่เจ้รถเกี่ยวพี่น้องเอ้ย เจ้หน้าดำกำปึ๊ก ออกมาแล้วเราก็จะขับไปรอไปเอาอัน ฝาถ่ายลงล้อเพราะว่าคาดว่าจะมีรถเกี่ยวมานำหลังไปแล้วพี่น้อง คาดว่าจะมีรถมานำหลังเนาะ ย้านเพิ่นหาเลยสิขับไป ขับไปแล้วก็เอาอันนั่นลงล้อเพิ่นนบรถไถขับออกมาก็สิได้ขี่ขึ้นเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะเฮ็ดกันเองพี่น้อง บ่มีลูกน้อง